สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับมารีวิวส่งงานนะครับผมให้กับลูกค้าจังหวัดราชบุรีนะครับผมออเดอร์เข้ามาเป็นปรีโมรุ่นท็อป 2023 นะครับตัวนี้มีคลอสในตัวนะทำกลางแหลมชุดออกแนวติดโชว์หน่อยนะครับผมแนวโป๊ะโป๊ะแนวคมๆนะครับนะก็เดี๋ยวรบกวนลูกค้านะครับใส่หูฟังแล้วก็เดี๋ยวลองฟังรีวิวกันดูนะครับนะผมใช้ไมโครโฟนโทรศัพท์มือถืออัดเสียงเลยนะครับนะเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
สิบนิ้วย่อประนมใจก้มกราบไหว้ ลูกศรัทธาสุดหัวใจจังได้มาขอเพิ่ง
ตั้งให้แฟลตนะครับ
เวียกงานการเงินบ่คล่อง ใจมองชีวิตยุ่งเหยิง
ความที่แฟลตนะครับ
ผู้บ่าวคนหักกระเจิงจังแม่นอุกลา
เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
ย สะพายเปความหวังมาเมืองเกินร้อย ขอพรปู่เวทให้ซอยปัดเป่าแก้ไข กราบอาจารย์ไกรเดชผู้เมตตาสอนธรรมส่งใจ ขาดของมองเศร้าแนวใดขออาศัย คุ้มปู่เวทมหา มนต์ พ่อปู่เวสสุวรรณโปรดได้บันดาลทรัพย์ให้ลูกแน่ ให้พ่อฮักแท้ให้งานหลายๆให้ลูกหายจน ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ
เดี๋ยวผมเปิดความถี่ซับนะครับ
องค์พ่อจอมราชันช่วยดล
เอานุ่มสุดก่อน
เมตตาลูกหลานสักคน แน่เด้อ มื้อนี้ อัญเชิญเท้าปู่เว้นน้อยร้อยล้านขึ้นคอ กลับไปให้ลูกได้พอแต่ความมั่งมี ให้เป็นพลังทรงอยู่ ร่ำรวยกับเขาสักที สิเฝ้ากลับมาสร้างบารมีถวายปู่เวสสุวรรณ
เดี๋ยวผมขยับความถี่ให้สูงขึ้นนิดนึงนะครับ
อิติปิโส ภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายัคขพันตะภัททภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
สาธุเด้อด้วยบุญบารมีของพ่อปู่เวสสุวรรณบารมีท้าวกุเวนน้อยร้อยล้าน บารมีของอาจารย์ไกรเดชเศรษฐีลูกพ่อเวทขอให้คุ้มครองปัดเป่าสิ่งบ่ดี ออกจากชีวิตลูก ขอให้พ่อปู่เปิดขุมทรัพย์ให้ลูกได้มั่งมี ให้ลูกได้สร้างบารมีแน่เด้อพ่อปู่เด้อ สาธุ พ่อปู่เวสสุวรรณโปรดได้บันดาลทรัพย์ให้ลูกแน่ ให้พ่อฮักแท้ให้เงินหลายๆให้ลูกหายจน ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ
มันไปต่อกับความถี่ mid low แล้วนะครับ ก็คือความถี่สูงแล้ว
องค์พ่อจอมราชันช่วยดล
ถ้าไม่ชอบความถี่สูงๆก็หมุนกลับมานะครับ
เมตตาลูกหลานสักคนแน่เด้อ
หัวกระเดื่องก็จะออกลูกใหญ่ๆหนักๆนะครับ
มื้อนี้ อัญเชิญเท้ากูเว้นน้อยร้อยล้านขึ้นคอ กลับไปให้ลูกได้พอแต่ความมั่งมี ให้เป็นพลัง
ก็ ลูกค้าท่านไหนที่เจอปรีมาไม่จบนะครับผมเสียงไม่โปร่งไม่กว้างนะครับเบสปรับแล้วความถี่ไม่เห็นผลนะครับหรือว่าความถี่ยังไม่โดนนะครับผมตัวนี้มีคลอสในตัวนะลูกค้าสามารถหมุนหาได้เลยแล้วก็กลางแหลมเนี่ยจะออกติดแนวโชว์ก็คือแนวเสียงกว้างๆพุ่งๆนะครับผมก็ตามที่ผมรีวิวเสียงไปเลยนะครับนะก็เดี๋ยวลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับผมก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะเบอร์โทร 0849644001 นะครับ 0849644001 นะครับนะเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวนะครับผมหรือว่าลูกค้าที่จะโอนพร้อมเพย์ก็เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมก็ขอบคุณลูกค้าจากราชบุรีนะออเดอร์เข้ามานะครับผมเดี๋ยวไปเก็บปลายทางตัวนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามทางช่อง JKT Channel ด้วยนะครับผมวันนี้ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ